แต่เราจะรีดเงินจากเขาในครั้งแรกได้เร็วมาก ถือว่าฟินแล้ว คนสักคิ้วก็ต้องมีการมาเติมคิ้วถูกไหมเป็นคลาสสิกปกติ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาชอบร้านเราอ่ะเขาจะมาสักที่เรา แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถมัดมือให้เขามาที่เราได้เท่านั้นน่ะเขาจะหาร้านอื่นที่ลองได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นโอกาสในข้างหน้า แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมีเชิงแบบเป็น บุฟเฟ่ในการแบบมาเติมคิ้วได้ไม่อั้นใน3 ปีอย่างเงี้ย แต่ให้รู้ไว้เลยนะว่าเฮ้ยเราไม่ได้จ่ายฟรีนะ แต่เราต้องมีสินค้าอื่นบริการอื่นรองรับต่อ เพราะเราจะดูดให้ลูกค้ามาหาเราได้ และมันทำให้การซื้อครั้งแรกมันคุ้มโคตร คือคนที่สักคิ้วรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมาเติม แล้วถ้าเกิดเจ้าเนี้ยเป็นเจ้าแรกที่ให้บริการแบบเนี้ย เขาจะรู้สึกว่าเขาเต็มใจในการจ่ายได้เร็วมาก แต่จุดต่อมาคือการบริหารต่อ แต่อย่างเงี้ยจะบริหารไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีสินค้าอื่น ๆในร้าน ที่ทำเพื่อให้เราขายเขาได้เมื่อเขามาสักฟรี อย่างเช่นแบบแปะนงแปะหน้าทำอะไรเกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับหัวเกี่ยวกับอะไร ถ้าเกิดทำได้เพิ่มอ่ะมันจะได้ high value เพิ่มขึ้นจากแค่หน้าฉากเราดึงเขามาสักคิ้ว เพราะตลาดสักคิ้วเป็นตลาดที่เดือดมาก ผมเพิ่งรู้ เพราะตอนนี้ทุกรุ่นมีสักคิ้วนะ ทุกรุ่นที่มาเจอผมมีสักคิ้วหมด เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่ไม่มีคนทำและไอ้ตรงนี้แหละ เวลาพี่กิ๊กทำคอนเทนต์อะโคตรง่ายเลย หนูเป็นเจ้าเดียวนะคะที่สักแบบบุฟเฟ่ค่ะ เติมได้ไม่อั้น3 ปีมาเลยค่ะ หนูยินดีบริการมากๆค่ะ เพราะหนูรู้ว่าสักเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวพี่ก็เบื่อแล้ว เดี๋ยวพี่มาเติมแต่ถ้าเกิดพี่เปลี่ยน pattern นะหนูคิดภาพไปได้เรื่อยๆสามารถพูดได้ แต่ให้เห็นภาพว่าแค่เราเปิดแบบนี้ ลูกค้าที่สักคิ้วอยู่ทุกคนจะหันมามองพี่กิ๊กหมด
ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกบวกๆกดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ยปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้